สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน อยู่กับผม น้าเป็ดครับผม คืนนี้ใครที่กำลังนอนอยู่บนเตียง ลองเช็คดูนะครับ ว่าเตียงของคุณวางได้ระนาบดีแล้วหรือยัง หรือว่ากำลังมีอะไรบางอย่างกำลังเขย่ามันเบาๆ อยู่ เรื่องราวในคืนนี้มาจากคุณโอ๊ต นามสมมุติครับ เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขาต้องอยู่กับอาการเตียงสั่นทุกคืนเป็นเวลาหลายเดือน แต่ก่อนจะไปฟัง น้าขอแจ้งเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ และถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงครืด ครืด มาจากใต้เตียง อย่าเพิ่งก้มลงไปมองนะครับ เอาละครับ สายของคุณโอ๊ตพร้อมแล้ว สวัสดีครับคุณโอ๊ต
สวัสดีครับน้าเป็ด สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
คุณโอ๊ตครับ ฟังจากชื่อเรื่องแล้ว น้าน่าจะนอนไม่หลับแล้วเนี่ย เตียงสั่นเล็กๆ ทุกคืนเวลาเดิม มันเป็นยังไงครับ เป็นตึกแถวหรือคอนโด เชิญคุณโอ๊ตเล่าบรรยากาศการเข้าอยู่ และเรื่องราวในคืนแรกๆ ยาวๆ ได้เลยครับ
ครับน้า ผมทำงานในเมืองครับ แล้วตัดสินใจย้ายมาเช่าห้องพักในอาคารเก่าแห่งหนึ่ง เป็นอาคารสี่ชั้นครับ ห้องที่ผมเช่าอยู่ชั้น 3 ครับ ห้องมันค่อนข้างเก่า แต่ราคาถูกมาก เงียบสงบดีครับ ห้องผมเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์หลักๆ คือเตียงไม้ขนาด 5 ฟุตครับ เตียงมันหนักและแข็งแรงดี คืนแรกที่ผมเข้าอยู่ ผมก็หลับสนิทตามปกติครับน้า แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกครับ ไม่ได้ฝันร้าย แต่รู้สึกเหมือนเตียงมันสั่นครับน้า มันไม่ใช่การสั่นแบบแผ่นดินไหว หรือรถบรรทุกวิ่งผ่านนะครับ แต่มันเป็นการสั่นที่เล็กมาก เบามาก แต่รับรู้ได้ มันสั่นแบบครืด ครืด ครืด ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กๆ ถูกวางไว้บนเตียง แล้วมันกำลังสั่นเรียกเข้าครับน้า แต่สั่นช้ากว่านั้นนิดหนึ่งครับ แล้วตอนนั้นคุณโอ๊ตดูนาฬิกาไหมครับ แล้วคุณคิดว่ามันเป็นอะไรไปก่อน ดูครับน้า คืนนั้นเป็นคืนแรก ผมดูนาฬิกาแขวน เวลาคือตี 3 7 นาทีครับ ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเครื่องซักผ้าของห้องข้างๆ ที่เปิดทิ้งไว้ หรือเป็นเครื่องปรับอากาศ ผมก็ลุกขึ้นมาเดินสำรวจครับ เปิดไฟทั้งห้อง ห้องเงียบสนิท ไม่มีเสียงเครื่องจักรใดๆ พอผมเดินลงจากเตียง การสั่นนั้นก็หยุดลงทันทีครับน้า พอเดินสำรวจจนทั่ว ผมก็กลับมานอน แล้วก็หลับไปจนเช้า ผมก็คิดว่าคงเป็นเรื่องบังเอิญครับนะ แต่พอคืนที่สองผมก็เจอมันอีก ตี 3 7ครับนะ ตรงเป๊ะ เตียงเริ่มสั่นอีกครั้ง ครืด ครืด คราวนี้ผมเริ่มสังเกตแล้วครับ ผมเอามือแตะที่พื้น พื้นไม่สั่นครับนะ แต่การสั่นมันเกิดจากตัวเตียงครับ เหมือนมีแหล่งกำเนิดแรงสั่นอยู่ใต้เตียง หรือในโครงสร้างเตียงเลย พอเจอติดต่อกันหลายคืน ผมก็เริ่มกลัวแล้วครับ ผมพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาหักล้างทั้งหมดครับ ข้อ 1 เพื่อนบ้าน ผมไปคุยกับห้องข้างๆ ครับ เขาบอกว่าเขาเข้านอนตั้งแต่ 4 ทุ่ม ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆ เปิดตอนดึก ข้อ 2 รถไฟ รถบรรทุก ผมไปเช็คแล้วครับ อาคารนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่และทางรถไฟมาก แรงสั่นสะเทือนจากภายนอกไม่สามารถทำให้เตียงสั่นได้เบาและแม่นยำขนาดนี้ ถ้ามันเป็นที่เตียงจริงๆ คุณโอ๊ตได้ลองนอนที่พื้นแทนไหมครับ เพื่อดูว่าพื้นสั่นด้วยหรือเปล่า ลองครับนะ คืนหนึ่งผมตัดสินใจนอนที่พื้นข้างเตียงครับ พอถึงเวลาตี 3 7 นาที เตียงมันเริ่มสั่นครับนะ ครืด ครืด ผมที่นอนอยู่บนพื้น พื้นไม่สั่นเลยแม้แต่น้อยครับ แต่ผมได้ยินเสียงเตียงไม้กระทบกับพื้นดังเบาๆ ตามจังหวะที่มันสั่น กึก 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 แปลว่าการสั่นมันเกิดจากสิ่งที่อยู่บนเตียง หรือตัวเตียงเองครับ ผมตัดสินใจทำสิ่งที่บ้ามากครับนะ คืนนั้นผมลงไปนอนใต้เตียงครับ ผมกะว่าถ้ามันสั่นอีก ผมจะเห็นให้ชัดๆ ว่าอะไรมันสั่นขาเตียงอยู่ พอถึงตี 3 7ตามเวลาเป๊ะ ผมที่นอนอยู่ใต้เตียงได้ยินเสียงครืด ครืดดังอยู่เหนือหัวผมครับ ผมเงยหน้ามองขึ้นไป ข้างใต้เตียงก็มืดสนิทครับ ผมใช้ไฟฉายส่องดูที่ขาเตียง ไม่มีอะไรเลยครับนะ ขาเตียงทั้งสี่ข้างอยู่กับที่ แต่ผมรู้สึกได้ว่าการสั่นมันไม่ได้มาจากขาเตียง แต่มันมาจากตรงกลางเตียงครับ เหมือนมีใครบางคนกำลังตัวสั่นอยู่บนฟูกที่อยู่เหนือหัวผมไป ผมรีบคลานออกมาจากใต้เตียงเลยครับนะ แล้วยืนจ้องเตียงของตัวเองที่กำลังสั่นเบาๆ ผมตัดสินใจครับ ผมเดินเข้าไปที่เตียง แล้วทิ้งตัวลงไปนั่งบนจุดที่สั่นที่สุดของฟูกครับนะ โอ้โห กล้ามากครับคุณโอ๊ต แล้วการสั่นมันหยุดไหมครับ มันไม่หยุดครับนะ แต่มันเปลี่ยนจังหวะครับนะ พอผมทิ้งน้ำหนักลงไป แรงสั่นมันไม่หายไป แต่มันเปลี่ยนจากการสั่นแบบครืด ครืด กลายเป็นสั่นแบบกระตุกถี่ๆ ครับนะ กึก กึก ตึก ตึก เหมือนคนที่กำลังชักกระตุกอย่างรุนแรง หรือเหมือนคนกำลังหมดลมหายใจครั้งสุดท้ายครับนะ ผมรู้สึกได้ถึงแรงกระตุกที่ส่งผ่านมาตามฟูก มันทำให้ตัวผมสั่นตามไปด้วย ผมพยายามจะลุกหนี แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างยึดผมไว้กับฟูกตรงนั้น แล้วจู่ๆ เสียงกระตุกมันก็ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆ ตึก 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 จนมันรัวเร็วมากครับน้า รัวเร็วมากๆ จนกระทั่งเสียงทั้งหมดก็หยุดกึกลงทันที ความเงียบที่ตามมามันน่ากลัวกว่าการสั่นทั้งหมดครับน้า เงียบจนผมได้ยินเสียงน้ำลายตัวเอง ผมตัวแข็งอยู่บนเตียง แล้วมองไปที่ผนังห้อง ผมเห็นเงาดำๆ ครับน้า เป็นเงาผู้ชายตัวผอมๆ นั่งอยู่ที่ปลายเตียง เงาที่ไม่ควรมีในความมืดแบบนี้ เขานั่งก้มหน้าครับ ตัวสั่นเบาๆ เห็นเงา แล้วคุณโอ๊ตทำยังไง เงาเขาเงยหน้ามามองคุณไหมครับ ผมไม่กล้าเงยหน้าครับน้า แต่ผมรู้สึกได้ว่ามือของเขาค่อยๆ เอื้อมมาที่ขาผม แล้วบีบเข้าที่ข้อเท้าผมเบาๆ การสั่นเล็กๆ ที่ข้อเท้าผมมันกลับมาแล้วครับ ครืด ครืด แล้วผมได้ยินเสียงกระซิบแหบๆ ดังมาจากปลายเตียง หนาว ขอผ้าห่มคืน ผมสติหลุดครับน้า ดีดตัวออกจากเตียง คว้ากุญแจรถ แล้ววิ่งหนีออกจากห้องนั้นทันที ผมขับรถวนไปรอบอาคารจนฟ้าสว่างครับน้า พอสว่างแล้ว ผมก็โทรหาเจ้าของอาคาร แล้วขอยกเลิกสัญญาเช่าทันที เข้าใจเลยครับ แล้วคุณโอ๊ตได้ไปสืบเรื่องราวของห้องนั้นไหมครับ ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นที่นั่น สืบครับน้า ผมไปถามคนเก่าแก่ในย่านนั้น เขาเล่าให้ฟังว่าห้องที่ผมเช่าอยู่คือห้อง 307 เมื่อนานมาแล้วมีชายคนหนึ่งมาเช่าอยู่ เป็นผู้ชายขี้โรค นอนติดเตียงครับ เขาเสียชีวิตบนเตียงในห้องนั้นแหละครับ เสียชีวิตด้วยอาการชักกระตุกอย่างรุนแรง ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเขาเสียชีวิตไปกี่วันแล้ว ตอนที่คนมาเจอศพ ศพก็เริ่มเน่าแล้ว แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ คนที่เจอศพเล่าว่าผ้าห่มที่ห่มศพอยู่ มันถูกม้วนแล้ววางพับไว้ที่ปลายเตียงครับน้า เหมือนมีใครบางคนเพิ่งจะเอาผ้าห่มออกมาหมาดๆ เขาบอกว่าการสั่นที่ผมเจอนั้นเป็นการกระตุกครั้งสุดท้ายที่วิญญาณของผู้ชายคนนั้นทำซ้ำๆ ในเวลาที่เขาเสียชีวิตจริงครับ
โอ้โห ตี 3 7 คือเวลาที่เขาหมดลมหายใจด้วยความทรมาน และเขายังหนาวอยู่ น่ากลัวมากครับคุณโอ๊ต ตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าเช่าห้องพักที่เป็นเตียงไม้เก่าๆ อีกเลยครับน้า มันหลอนจนฝังใจ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟัง สำหรับเรื่องเตียงนอนที่สั่น ความเจ็บปวดก่อนตาย บางครั้งมันก็ไม่ได้หายไป แต่มันถูกบันทึกไว้ในเวลาและสถานที่นั้นๆ คืนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเตียงของคุณสั่นเล็กๆ รีบดูนาฬิกานะครับ ถ้าเวลาใกล้เคียงตี 3 7 น้าขอให้คุณนอนนิ่งๆ แล้วทำเป็นหลับไปนะครับ อย่าไปรบกวนจังหวะการสั่นสุดท้ายของเขาเลย สำหรับคืนนี้ขอให้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ